มาดูหัวข้อถัดไปนะครับ เป็น result ครับ เป็นผล ดูที่เฟส1ก่อนนะครับ เฟส1ที่เขาบอกว่า เป็นการรีวิวหรือเปรียบเทียบข้อมูลในเชิงตัวเลขนะครับ คือค่า density นะ กับค่า schedule นะครับ คือ density นี่หมายถึงค่าแบบวัตต์ต่อตารางเมตร หรือว่าจำนวนคนต่อตารางเมตรอย่างนี้นะครับ ส่วน schedule ก็คือเหมือนกับ กี่โมงถึงกี่โมงอ่ะค่ามันเป็นเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับ maximum อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นทรงอย่างเงี้ยเนาะที่เป็น เมื่อก่อนผมเรียกว่าเป็นพวก daily profile อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ ในบทความนี้เขาใช้คำว่า schedule นะครับ สำหรับเฟส1นะครับเขาไปดูที่รูปที่1ถึง3นะครับ บอกว่ารูปที่1ถึง3เนี่ยให้ข้อมูลให้การเปรียบเทียบนะครับ ข้อมูลเรื่อง คนนะครับ ความหนาแน่นของคนที่ใช้งานอาคารนะครับ lighting นะ lighting power density ครับ วัตต์ต่อตารางเมตรของระบบไฟฟ้าแสงสว่าง แล้วก็ plug load วัตต์ต่อตารางเมตรของตัว equipment นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่ใช้ในอาคารนะครับ ก็เขาจะเปรียบเทียบค่า density กับตารางการใช้งานนะครับ As it can be seen นะครับ ก็ตามที่ได้เห็นจากรูป เขาบอกว่า ค่าความหนาแน่นนี่นะ มันก็แปรผันไปอะ แตกต่างกัน ในระดับ by a factor of ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ต่างกัน กี่เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาบอกว่า vary by a factor of two ก็ อาจจะมีบางแห่งนี่มันที่มันค่ามันต่างกัน เกือบ2เท่าอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ ระหว่างประเทศต่างๆนะครับยังจำได้นะที่เขาเทียบกัน 23 region แต่ที่เรานับประเทศกันนับได้แค่ 22 region เนี้ยนะครับเฮ้ยโทษ 23 region 23 ภูมิภาค แต่ว่าเขาบอกแต่ว่าพอนับประเทศแล้วมันมาจาก 22 ประเทศ ก็เลยที่ผมเดาไปว่าในอเมริกาอาจจะมี2 region อะไรเงี้ยนะครับ นะก็คือระหว่างประเทศต่างๆ นี่นะ มันค่ามันอาจจะต่างกัน2เท่าหรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้นะครับ แม้ว่า ประเทศที่เรียกว่า extreme ก็คือประเทศที่แบบต่างกันมากๆเนี่ย มันจะมีมาตรฐานการ ใช้ชีวิตมาตรฐานการอยู่อาศัยเนี่ยที่มันใกล้เคียงกันก็ตามนะครับ อาจจะแบบคุณภาพชีวิตใกล้เคียงกันอะประเทศที่ดีใกล้เคียงกันอะ แต่ว่าค่าเนี่ยค่าพวก density หรือว่าตารางการใช้งานอาจจะต่างกันเกิน2เท่าก็ได้นะครับ เดี๋ยว หยุดตรงนี้แล้วไปดูรูปที่1ถึง3แล้วแกะข้อมูลกันก่อนนะครับ อย่างทุกทีถ้าเป็นวิธีอ่านหนังสือผมจะไปดูรูปภาพกับตารางก่อนพอเขาอ้างถึงรูปภาพกับตารางปุ๊บเนี่ย ผมจะไปดูก่อนแล้วก็ ดูว่า ตัวเราเองถอดข้อมูล จากรูปภาพพวกนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมา อ่านตรงย่อหน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปตรงนี้ทีหนึ่งก่อนเนาะแล้วก็ไปไล่ดูรูปกันนะครับสักคลิปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านตรงนี้ต่อนะครับ